พี่น้อง อยู่เฉยๆยางรถแตกเบิงเบิง ฮะ แตกโป้ง ดังฟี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 ออกมา นี่ ตาก็เลยจะเปลี่ยน ตาจะเปลี่ยนล้อ มันอยู่จอดอยู่เฉยๆมันแตกดูดิทุกคน แตกโป้งออกมา ดังแรงมาก เหมือนดังเหมือนนึกว่าระเบิดลง ดูดิ ว้าย น่ากลัวดีนะมันมาจอดไว้แตกอ่ะ ไม่ได้จอดไม่ได้แตกกลางทาง ตาจะหาล้อมาเปลี่ยนใหม่ ตาหมุนน็อตออก ตาหมุนน็อตออก จะเปลี่ยนล้อใหม่ อยู่เฉยๆแตกโป้งดีนะมาจอดไว้แล้วค่อยแตก <laughs> จะเอาล้อมาเปลี่ยนอันนี้ แยงให้ อ๋อ อ๋อไม่เห็น <laughs> เห็นไหม อ๋อทองมันนี่มันนี่จับให้ อืม ก่อน จะเอาล้อออกมา นี่จะเอาล้ออันนี้มาเปลี่ยน โอ้ย แล้วก็จะเอาไปร้านพรุ่งนี้มาละ เอาไปเปลี่ยนร้านใหม่ <laughs> มาแล้วเหรอ ยางรถตาแตก เองนี่แหละยางรถตาแตก <laughs> เห็นไหมน่ะเห็นไหมยางรถแตกอ่ะ ยางแรงมากอ่ะมันอยู่จอดไว้เฉยๆอ่ะดีนะตานอนอยู่ ตามานอนแล้ว
มันได้ยินเสียงอะไรกล้องวงจรปิดไหม
ฮะ
มันได้มันได้ยินเสียงกล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิดอ่ะ มันจะเห็นเหรอมันอยู่สอง
ไม่ค่ะมันได้ยินเสียงไหม
ล้อมันเก่าแล้วมั้งหลายปีแล้วสองปีแล้วมั้ง กี่ปีเขาให้เปลี่ยนใหม่เหรอตา
แต่หนูจำได้ล้อนี้ตาเพิ่งเปลี่ยนไปปีที่แล้วเองนะ
เออปีเปลี่ยนนานแล้ว
อ๋อเหรอ
เอ้ยตาเปลี่ยนสองปีเอง
ตั้งแต่ย่ายังไม่เสีย
ใช่เหรอ
ตั้งแต่หนูอยู่ขอนแก่น
ฮะ
ตั้งแต่หนูอยู่ขอนแก่น กี่ปีแล้วฮะจะเอาล้อนี้ไปเปลี่ยน
ใช่เหรอ แล้ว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 มันจะไม่แตกอีกล้อหนึ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวขี่ไปเข้าร้านเข้าอู่ ให้เขาดู เปลี่ยนเข้าไอ้ใส่นั้นใหม่ โอ้ยอยู่เฉยแตกโป้งยายนึกว่าเสียงอะไร เสียงดังแรงมาก
ทำไมมันถึงรั่ว
มาดูแล้วตัวนี้อันเนี้ยมัน <laughs> ดังฟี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 ออกดูดิ จะเอาล้อเก่าๆล้อเขาไม่เคยล้างสักทีโอ้มันในเวลา
ล้างก่อนไหม
ไม่เวลาวิ่งรถไงใต้ท้องรถอ่ะมันจะมีดินเนี่ย
ล้างไม่ล้างก่อนเหรอ
ดิน ล้างไหมตา
ใช่เสร็จปุ๊บก็จะเอาเอารถไปเข้าอู่เลยเหรอ
เปล่าตาก็ไปทำงาน
อ๋อ
พรุ่งนี้ค่อยแวะไง แล้วจะเอาใส่ยังไงล่ะเนี่ย มีแรงอะแม่แรงตาอยู่ไหน ฮะ อ๋อ อยู่ข้างหลัง เอาแม่แรง
แม่แรงคืออะไรก็ว่าอยู่ยายถ่ายหนูทำไม
อืม ถ่ายให้ดูว่ามามาจากโรงเรียนนี่เสียถ่าย ให้ดูว่าตาจะเปลี่ยนล้อ <laughs> โอ้แต่เลือดตนนะยูซื้อกระแตกโป้ง มันหมดมันมันถึงเวลาเปลี่ยนล้อใหม่แล้ว ถึงเวลาก็เปลี่ยนล้อใหม่แล้วมันหลายปีแล้ว
แมว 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 แมวยายหวานตกใจ
แบบนี้ ตา
ตอนนั้นมันประมาณกี่โมงยาย
ห้าโมง <laughs> ยางรถแตก เฮ้ยนะยังไม่ได้ล้างรถเลยนะ ดูดินี่ก็ดำปี ล้อรถ <laughs> เอ้ยตาย ยากอีกแล้ว